สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มสุดช้ำลงเลือกตั้งได้มาแค่1คะแนนทั้งๆที่มีคนในครอบครัวรวม12ชีวิตราวฟ้าผ่ากลางใจของชายคนหนึ่งในรัฐคุชราตประเทศอินเดียเมื่อเขาลงสมัครเพื่อรับตำแหน่งภายในหมู่บ้านระหว่างการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาเขากลับได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นนั่นหมายความว่าไม่มีใครเลือกเขาเลยแม้แต่คนในครอบครัวนายสันโดษฮันปาตีได้ลงสมัครในตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้านซาวาลาในเขตวาปีถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คาดหวังถึงชัยชนะแต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าตนเองจะได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่1คะแนนนายสันโดษถึงกับใจสลายและร้องไห้อย่างขมขื่นที่หน่วยเลือกตั้งเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเขามีสมาชิกคนสนิทในครอบครัวถึง12คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงแต่บางคนกลับไม่สนใจไปเลือกตั้งแถมบางคนก็เลือกผู้สมัครรายอื่นแทนการเลือกตั้งมันเสร็จสิ้นไปแล้วผมได้แค่คะแนนเดียวแม้แต่ครอบครัวของผมก็ยังไม่โหวตให้ผมเลยที่น่าสนใจคือเคยเกิดกรณีคล้ายกันเมื่อ3ปีก่อนผู้สมัครอิสระจากรัฐปัญจาบคนหนึ่งต้องหลั่งน้ำตาขณะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อเขาได้รับคะแนนเสียงเพียง5คะแนนทั้งๆที่มีสมาชิกในครอบครัวถึง9คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนแต่กรณีของนายสันโดษมันเจ็บปวดยิ่งกว่าเพราะไม่มีใครเลือกเขาเลยนอกจากตัวเขาเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ